รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
แนะนำตัวสิคะ
แนะนำตัว
Merhaba, benim adım Jung. Türkiye'den geldim.
เขาพูดอะไรเหรอ
ไม่รู้
เขาหัวเราะทำไม
ชอบที่เขาคนต่อไป
เพิ่งนึกได้
เดี๋ยวนะพูดภาษาอะไรอ่ะทำไมเราฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ฝรั่งเศส
เออ
ใช่ภาษาอะไรลูก
ตุรกีครับ
อยากจะรู้ว่าพอเราพูดภาษาไทยอย่างสวัสดีตุรกีจะพูดว่าไง
Merhaba.
วันนี้มาออดิชั่น
Seçimlere geldim bugün.
รู้สึกดีใจมาก
Çok mutluyum.
ถ้าออดิชั่นคราวนี้ถ้าเกิดใครมีความสามารถก็จะออดิชั่นผ่านถ้าเกิดใครไม่ผ่านแสดงว่าความสามารถไม่มีแล้วรอติดต่อกลับไป
หูยยาวแท้ยาวแท้
ยาวแท้
เอ้ย
ยาวแท้
ตุรกี
ตุรกีมียาวแท้
ยาวแท้แปลว่าอะไรคะ
ยาวไป
ตุรกีหรือหนองกี
ตุรกีจริงไหมเนี่ย
ยาวแท้
ชอบเที่ยวอีสานเหมือนกันครับ
โอ้
โอ้แสดงว่ามาอีสาน
โอเคโอเคโอเค
ตุรกีอ๋อเหมือนที่ตลกไทยเอามาเล่นไงใครอยากเป็นเศรษฐีตุรกีตุรกี
อะไร
ดูม้วนไหนคะเนี่ย
ฉันน่ะสิ
เก่งมากเก่งมาก
เป็นไงบ้างคะ
บุคลิกอะไรก็ดีหมดแล้วแต่นี่ยังเหลือออดิชั่นในการเต้นแล้วก็ไว้นี่ให้
เอาเต้นก่อนใช่ไหม dance
ได้ค่ะ
dance ก่อน
dance
step การเต้นของแต่ละคนเนี่ยเชื่อได้เลยว่าทุกคนมีพื้นฐานกันมาอยู่แล้วเอางี้ค่ะครูขออาสากู้ภัยมาเต้นกับครูคนนึง
เฮ้ยอาสาสมัครสมัคร
อาสาสมัครมาเต้นกับครูคนหนึ่งค่ะ ตายแล้ว
นี่เลยจากประเทศจีนเลย
ร่างกายกำยำขอมือหน่อยค่ะ นี่ค่ะ step อย่างนี้นะคะ ค่อยๆไปค่ะ ดีค่ะ ไปค่ะ หมุนสักทีค่ะ ตายแล้ว ยืนค่ะ
ให้ไม้สิ
อ้าว
หน้าก็ไม่ได้เหมือนกันเลย
เอาผิดโทษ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 
หน้าคุณตีใครคะ
มาเปิดบอยแบนด์ไม่ได้มาเปิดโรงเรียนสอนลีลาศไอ้บ้า
อ๋อหนูเห็นผู้ชายแล้วอดใจไม่ไหวนะคะ
อย่าแทะโลมเขา
เดี๋ยวเอางี้ครูเชื่อว่าทุกคนมี step ของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเริ่มที่ครูเต้นก่อนพอครูโยนไปแต่คนนั้นก็เต้นตามนะคะ ดนตรีมาค่ะ
เฮ้ยเซ
เฮ้ยพี่บอยไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโห เอาเยอะๆเยอะๆ แรงๆค่ะเจ๊แรงๆเจ๊
เดี๋ยว
คันหลังเหรอ
โยนให้กูไหมเนี่ย
ก็เห็นว่าอยากจะสนุก
บริษัทคลาส dance เป็นไง
ดีมากดีมากโอ้โหชอบมากเลย
ต่อไปนะฮะ
อ่ะคัดไว้อ่ะทุกคนลุกเลยลุกเลย ทุกคนยืนเรียงหน้ากระดานเลยนะอ่ะโอเคนะเข้าที่ทั้งหมดแถวตรงมีกี่คนนับสิ
หนึ่ง
สองสองสี่ห้า
ดีมากเอาละนะทีนี้จะเป็นการสอนร้องเพลงการเป็นนักร้องก็ต้องรู้จักตัวโน้ตตัวโน้ตมีทั้งหมดกี่ตัว
แปด
แปดตัวมีอะไรบ้างโดเรมีฟาซอลลาซีโด มันมีโดต่ำโดสูงนะโดสั้นโดยาวนะโน้ตครับถ้าโดสั้นก็โด โดยาวก็โด เข้าใจไหมเอาตามไม้นะอันนี้คือ
โด เร มีฟาซอลลาซีโด
ใช้ได้ ชี้ไปทางไหนก็ต้องโดสูงโดต่ำแล้วแต่นะทีนี้เป็นการร้องอักขระต้องชัดคำต้องชัดเข้าใจไหมคะ เอาง่ายๆเริ่มจากเพลงลูกทุ่งก่อนเพราะลูกทุ่งนี่จะมีอักขระเยอะมากเอาเพลงคนงามสามวัยโทไม่เคียครอไหนลองร้องสิ คนงามสามวัย ฟังครูก่อนนะคนงามสามวัย
คนงามสามวัย
ให้มันพร้อมๆกันนะ คนงามสามวัย
คนงามสามวัย
นี่จะไปสวดที่ไหนกันนะฮะ คนงามสามวัยโทไม่เคลียคลอ
คนงามสามวัยโทไม่เคลียคลอ
ดีมาก รูปพี่ไม่หล่อ
รูปพี่ไม่หล่อ
ไม่มีเอื้อนไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันต้องอย่างเงี้ยรูปพี่ ไม่หล่อเห็นไหมมันต้องมีอาฮีด้วยเข้าใจไหม อ่ะร้องชัดๆ
รูปพี่อาฮีไม่หล่อ
เป็นไรเจ๊
มันก็ชัดไป แค่เอื้อนรูปพี่ มันแค่ แค่นี้ไม่ใช่รูปพี่อาฮีไม่มันไม่ได้ รูปพี่ไม่หล่อ
รูปพี่ไม่ ไม่รอ
พอพี่ไม่รวยคนสวยไม่แล
พอพี่ไม่รวยคนสวยไม่แล
พอได้ไหม
พอเถอะ
อ่ะปรบมือให้เขาหน่อยเร็ว
ใช้ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยจ้ะเชิญนั่งแล้วก็ฟังผลประกาศว่าจะผ่านการออดิชั่นไหมทั้งห้าท่านคุณโทนี่ว่ายังไงคะ
ใช้ได้นะ
ผ่านอยู่แล้วล่ะแต่ทีนี้สำคัญว่าเราจะใช้ชื่อวงอะไรคณะอะไร
อันนี้สำคัญมากเลยแสดงว่าคุณโทนี่รับน้องๆทั้งห้า
อุ้ยรับสิ รับแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีใจด้วยนะ
แต่ที่สำคัญตอนนี้เรายังหาชื่อตั้งวงให้เธอไม่ได้
เออ
เธอจะใช้ชื่ออะไรคิดว่าชื่ออะไรที่จะเหมาะกับพวกเธอ
ผมมีไอเดียครับผมว่าเออตั้งชื่อวงว่า โอ เอ็กซ์ คิว ไหมครับ
วงอะไรนะ
โอ เอ็กซ์ คิว ครับ
โอ X
โอ เอ็กซ์ คิว มัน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 คืออะไรอ่ะ
เอ่อ โอ X โอ เอ็กซ์ คิว นะครับมันย่อมาจาก Ordinary X Quake ครับคำว่า Ordinary แปลว่าผู้ชายธรรมดาธรรมดาครับ X เป็นตัวเชื่อมครับและ Quake เป็นแรงสั่นสะเทือนครับเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั้งห้าคน
นั่งเถอะคงจะยาวนะ
อธิบายชื่อวง
จบอยู่แล้วครับคือเหมือนเอ่อผู้ชายธรรมดาทั้งห้าคนทำให้คุณสั่นสะเทือนครับ
สั่นสะเทือนใจหายมาก
ไม่ใช่หัวใจสั่นสะเทือน
อ๋อค่ะ
เอาละดีแล้วงั้นพรุ่งนี้เราจะจัดคอนเสิร์ตต้อนรับวงนี่ศิลปินน้องใหม่นี่อะไรเอ๊ะอะไร
โอ เอ็กซ์ คิว ครับ
โอ เอ็กซ์ คิว แล้วก็วงเก่าของเรา
ซูเปอร์
ซูเปอร์เออร์เลอร์เกินเป็นการอำลาวงการอันนี้เป็นการเปิดต้อนรับ
อยู่ในงานเดียวกัน
งานเดียวกันสิ
เปิดวง โอ เอ็กซ์ คิว พร้อมกับประกาศปิดวง Super Error Girl พรุ่งนี้เจอกัน
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตในวันนี้และสำหรับวันนี้นะครับค่ายเพลงได้หมดถ้ากดตังของเรามีคอนเสิร์ตถึงสองคอนเสิร์ตใหญ่ๆด้วยกันนะครับคือการประกาศอำลาวงการของ Super Error Girl และการเปิดตัวบอยแบนด์กลุ่มใหม่ของค่ายนั่นก็คือวง โอ เอ็กซ์ คิว นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะขอเชิญทุกท่านให้พบกับเกิร์ลกรุ๊ปที่ครองใจแฟนเพลงมาอย่างยาวนานเกินไปแล้ว นั่นก็คือวง Super Error Girl
ทิ้งท้ายกันนะคะ ลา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 มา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 ออกมาเต้น Super Error Girl Super Error Girl ฉันร่วมใจสนุกกันทุกคน
เสียงยังแข็งแรงเหมือนเดิม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวให้ห้าสาว Super Error Girl
ค่ะ
ฝากอะไรให้กับแฟนคลับที่สนับสนุนเรามาถึงยาวนานขนาดนี้
ค่ะ ในฐานะนะคะ
ฐานะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแสดงพวกเราแล้วพรุ่งนี้พวกเราจะเสียชีวิตกันแล้วนะ
เฮ้ยจะไป
จะไปใช้ชีวิตกันแล้วค่ะ ส่วนตัว โฟร์ เอ นะคะโฟร์
อะไรเดี๋ยวโทษจะออกจากก่อนบ่ายกันแล้วเหรอ
ฝาก
girl group ค่ะ girl group ค่ะ
จะพูดอย่างนั้นสิคะหนูยิ่งไม่ค่อยได้มาอยู่
โอ้ตกใจใหญ่เลย
หายนะคะ
พูดอะไรไม่รู้
โฟนะคะของโฟเนี่ยขอฝากหนังไก่ครัวคุณนายวิจิตรนะคะและที่สำคัญสุดท้ายที่จะขอฝากเลยนะคะ ฝากลูกในท้องด้วยค่ะ
อีกแล้วเหรอ
จะมาอีกคนแล้วค่ะ
เฮ้ยโอ้ยินดีด้วยนะ
ก็ของพวกเราไงคะของพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะ
ใส่พี่วันนั้นไม่ได้มาด้วยแน่เลย
หนูก็เปล่านะคะ
ไม่ได้ไปเหรอ
หนูหนู
ฟุกกูรอด
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
แฟนๆที่รักโบนะคะ
โบ
รักโบนะคะช่วยอุดหนุนปลาอกกระแร้หวานแดดเดียวบายคิงก่อนบ่ายด้วยนะคะเป็นสินค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หมู่สองตำบลอ่าวน้อยนะคะช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงช่วยเหลือครอบครัวของดิฉันเองนะคะนอกจากมีปลาอกกระแร้หวานแดดเดียวแล้วเรายังมีปลาทูแดดเดียวมีปลาอินทรีแดดเดียวแล้วก็โอ้
ไม่ต้องขยับ
เสียงไม่ชัด
ดูงี้ให้พูดคนสุดท้ายก็ดี อ่ะต่อไปเลยครับ
ยาวมากเลยค่ะ
ทีแรกว่าจะฝากหมูยอตะโยงเข้าไปดูในเพจหมูยอตะโยงได้เลยแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยแต่ไม่พูดแล้วไอ้นี่พูดยาวจัด
อ่ะเชิญน้อง
พูดก็หมดแล้วนะ
ส่วนหนูนะคะร้านอุดมซีฟู้ดก็คงจะรู้จักกันแล้วหนูจะไม่ขอฝากอะไรแต่หนูขอเอ่อถ้าดูอยู่หนูขอฝากไปถึงยามที่เฝ้าร้านค่ะ
ทำไม
กรุณาอย่าหลับค่ะเขาขโมยปลาขโมยกุ้งไปกินกันหมดแล้วค่ะนะคะกูขาดทุนตรงหายเนี่ยค่ะนะคะ
อันนี้จริงเหรอ
กราบเลยค่ะมันชอบหลับค่ะแล้วหลับไม่เท่าไหร่นะมันไปพาเพื่อนอีกคนมาเป็นยามแล้วเพื่อนมันเข้าห้องน้ำเรามีกล้องวงจรปิดมันเพื่อนมันใส่ไอ้โม่งแล้วมาขโมยปลาเองเลยค่ะ
แจ้งตำรวจยังเนี่ย
ไม่กล้าแจ้งค่ะ
ทำไมอ่ะ
ลุงหนูค่ะ
อ้าวฝากอุดมซีฟู้ดไว้ด้วยอ่ะต่อไปจ้า
ส่วนหนูค่ะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
ไม่มีไม่ต้องพูด
พอถ้าว่าใครอยากจะอุดหนุนก็โอนเงินมาก่อนเลยนะคะตอนนี้
อะไรฮะ
เสื้อยืดจีจีตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทแบบว่านิ่มมากเลยค่ะ
ผ้านิ่ม
นี่เขาเคยใส่ค่ะ
อ๋อคุณเคยใส่
ใส่ครับ
เป็นไงใส่ดีไหม
ก็ใส่ไปวันแรกก็ใส่พอซักปุ๊บเหลือเป็นเสื้อเด็กเลยครับ
มันโหดค่ะมันโหดคืออย่าไปอย่าแบบว่าอย่าเอาไปอบสิคะถ้าอบปุ๊บโหดปั๊บเลย
ไม่ไม่อบอะกูก็ซักธรรมดานี่แหละ รู้สึกว่าจะขายของกันมากเกินไปแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ให้พอฝากตัวก็ฝากร้านขายของมันมากเกินไปแล้วนี่ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมไอติมทอดด้วยนะคะ
แหม นี่คุณบอมเบย์เอาเขาด้วยเหรอ
ก็นิดนึงค่ะ
ก็โทรพอแล้วมั้ง
อร่อยอร่อยไอติมทอดเขาอร่อย
นี่
เคยกินแล้ว
หนูโอ๊ยที่บ้านซื้อประจำเพราะเอาไปดักหนูค่ะ
อ๋อไปล่อหนูชอบของหวาน
หนูชอบกิน
หนูยังชอบแล้วคนจะไม่ชอบเหรอ
ค่ะ
อ่านี่นี่เออ
หมูยอตะโย่งเป็นไงที่อื่นเป็นไงหมูเป็นไง
หมูยอตะโย่งที่อื่นมีผสมแป้ง
แป้งเยอะ
ของเขาไม่ผสม
เออมีหมูล้วนๆ
แป้งล้วนๆ
กูเลยลืมเลยไม่รู้จะขายอะไร
ก็ก็ขายไปสิคะอะไรปูเด๋อกระเป๋าแบนแต่อะไรอ่ะ
จะขายอะไรล่ะเนี่ย น้ำมันเหลืองไง
ลืมหมดแล้วเด็กแอะขึ้นมาก็ไอ้นี่ไปอะไรเลยลืม
น้ำมันเหลืองตากระต่ายเก้า
ไปนั่งก่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่
เฮ้ย
อะไร
จับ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 อยู่เนี่ย
เขาเขาก็มีเพจของเขาไงปูเด๋อกระเป๋าแบนแต่อะไรน่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนม อ่ะปรบมือให้กับทั้งห้าสาวด้วยครับ โชคดีนะจ๊ะ
โชคดีจ้าโชคดี
ขอบคุณนะคะ
น่ายินดีมากยินดีมาก
นะแล้วไปเจอกันใหม่นะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะกิจการนะ
ขอบใจนะที่ทำให้บริษัทนี่ขาดทุนนะนะ
เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะจ้าจ้าโชคดีจ้าอ่าจ้าจ้าไปไป ไม่ต้องพาไปนะ
อาราคาก็เป็นการอำลาของวงเอ่อ
ดีมาก
Super Error เกินไปแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ
ต่อไปนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยครับได้พบกับบอยแบนด์กลุ่มใหม่ของบริษัทเรานะคะไปพบกับพวกเขาเลยค่ะหนุ่มหล่อทั้งห้าคน โอ เอ็กซ์ คิว กับผลงานซิงเกิลแรกผมเองครับ
เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ดูแลตัวเองยังไม่ค่อยดีเลยซ้ำไป ทำตัวให้น่ารักยังทำไม่ค่อยไหวอย่าว่าแต่รักใครเลย จะทำยังไงดีที่มันบังเอิญไปรักคุณ แค่คุยกับคุณก็ยังต้องลุ้นยังไม่กล้าถ้าเกิดคุณรู้ว่าชอบคุณขึ้นมา ทีนี้จะทำยังไง อย่างผมเรียกว่าดีคงจะไม่ใช่ ให้ช่วยใครคงจะไม่ได้ ไม่คิดไม่ฝันใจคุณสนใจ แต่แล้วมันก็โป๊ะตอนที่คุณใกล้ ก็เพลอไม่พิรุธให้คุณจับได้ สารภาพเลยก็แล้วกัน ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ ครับผมเองครับคนที่แอบชอบคุณ ใช่ผมน่ะผิดแต่คุณยิ้มทำไมจับได้แล้วผมต้องทำไง ผมก็ยอมไม่ได้ทุกอย่างโอ้โอ้โ
เสียงมาเสียงมา
ไม่น่าเชื่อนะครับโอ้โหแค่ซิงเกิลแรกเท่านั้นเรียกว่าเป็นการที่ลงตัวแล้วฮะคุณโทนี่
โอ้โหไม่เสียดายที่ลงทุน
นะอยากจะให้น้องๆได้ฝากผลงานเอาไว้ให้กับแฟนๆได้ติดตามกันหน่อยครับ
โอเคครับสำหรับพวกเรา ห้า คน โอ เอ็กซ์ คิว นะครับขอฝากเพลงแรกของพวกเราผมเองครับให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยสามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วนะครับทุกวันนี้ใน YouTube Channel ของ Motive Village Official ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
อะไร
อะไรอะไรยัง
คุณโทนี่ค่ะคือยอดคนดูไลฟ์สดนะครับเป็นล้านแล้วค่ะไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านน่ะ
โอ้โหแสดงว่าแฟนเพลงให้การต้อนรับพวกเธอได้ดีมากเลยนะ
นี่คุณโทนี่ขาแต่ละคนเขามาดูนะกดไลค์ให้ด้วยค่ะ
กดไลค์ กดไล่อะไรมึงหรือเปล่า
โทษค่ะ
ในฐานะที่พวกเธอเนี่ยทำให้บริษัทค่ายเพลงของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ฉันก็จะมีโบนัสให้พวกเธอ ให้ชีวิตพวกเธอได้มีเฮ
จะมีเฮยังไงเหรอครับ
อ้าวก็จะให้ฉลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮกับพวกเธอไงเล่า
แล้วเราจะเฮกันยังไงครับ
อ้าวไม่ยากเลยแค่ฝากสลากดิจิทัลหนึ่งปีกับธนาคารออมสินแค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาททุกเดือนด้วยนะแถมยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษอีกสามครั้ง
เห็นไหม
นี่จะบอกให้มีอะไรบ้างไหมมีรถ Toyota ซี เอส อาร์ Toyota Yaris iPhone สิบเอ็ด Pro iPad Pro ทองคำแท่งหนักห้าบาทรวมของรางวัลทั้งหมดยี่สิบรางวัลมูลค่าสามล้านบาท
โอ้แล้วเราจะมีเฮถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
แล้วเขาจะออกรางวัลเมื่อไหร่ครับผม
โอ้ยออกรางวัลทุกวันที่สิบหกส่วนรางวัลพิเศษออกสามครั้งค่ะครั้งแรกวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ครั้งที่สองวันที่สิบหกตุลาคมนี้และครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
เห็นไหมล่ะได้
ถ้าอย่างนี้ชีวิตเราต้องมีเฮแน่นอนใช่ไหมครับ
ผมว่างั้นพวกเรามาจัดฉลองรับเฮกันเลยดีกว่า
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ดูแลตัวเองยังไม่ค่อยดีเลยซ้ำไป ทำตัวให้น่ารักยังทำไม่ค่อยไหวอย่าว่าแต่รักใครเลย จะทำยังไงดีที่มันบังเอิญไปรักคุณ แค่คุยกับคุณก็ยังต้องลุ้นยังไม่กล้าถ้าเกิดคุณรู้ว่าชอบคุณขึ้นมา ทีนี้จะทำยังไง อย่างผมเรียกว่าดีคงจะไม่ใช่
ให้ช่วยใครคงจะไม่ได้
ไม่คิดไม่ฝันใจคุณสนใจ แต่แล้วมันก็โป๊ะตอนที่คุณใกล้
ก็เพลอไม่พิรุธให้คุณจับได้
สารภาพเลยก็แล้วกัน ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ ครับผมเองครับคนที่แอบชอบคุณ ใช่ผมน่ะผิดแต่คุณยิ้มทำไมจับได้แล้วผมต้องทำไง ผมก็ยอมไม่ได้ทุกอย่าง โอ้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  โอ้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 
Okay, it's my turn.
ในบางทีคงจะงงและสงสัยบ้างทำอะไรก็ต้องเจอผมอยู่ข้างๆไม่ว่าจะทางผ่านไม่ว่าจะหน้าตา Everything about you ก็รู้ไปทุกอย่างก็มันรักก็มันรักไปหมดแล้วคุณยังเงียบคุณยังเงียบใส่ผมใจเปล่าไม่ได้วางไม่ได้วางแต่ไม่ได้อยากห้ามมันจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณแล้ว
เรียกว่าดีคงจะไม่ใช่ ให้ช่วยใครคงจะไม่ได้
ไม่คิดไม่ฝันใจคุณสนใจ แต่แล้วมันก็โป๊ะตอนที่คุณใกล้
ก็เพลอไม่พิรุธให้คุณจับได้
สารภาพเลยก็แล้วกัน ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ ครับผมเองครับคนที่แอบชอบคุณ ใช่ผมน่ะผิดแต่คุณยิ้มทำไมจับได้แล้วผมต้องทำไง ผมก็ยอมไม่ได้ทุกอย่างโอ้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 
หมูยอไหนหยิบมาดู
หมูยอตาโย่ง
ใส่ใส่แป้งเยอะไหมอ่ะ
โอ้ยแป้งล้วนๆ
เฮ้ย ไม่ใช่
อยากอะไรเลยนี่
เมนูนี้เคยทำที่ไหนบ้างหรือยัง
ไม่เคย
อ้าว
เอาทำไมจะพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่เคยทำลองกินเลย
ก็จะมาทำให้กินที่นี่ไง
แล้วเคยทำชิมเองหรือยัง
ไม่เคย
เยอะของสั่งน้อย
ก็ใส่น้อย
แต่ถ้าใส่เยอะไปแล้วถ้าคนชอบหวานน้อยก็เขี่ยน้ำตาลออกได้
โอ้ย
กุนเชียงผัดกะเพราคลุกข้าว โอ้ กุนเชียงผัดกะเพราคลุกข้าว